สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ไอมีเรื่องจะบอกคือไอเปลี่ยนทั้งโทรศัพท์ใหม่ เปลี่ยนซิมใหม่ มันก็จะแบบต้องสมัคร YouTube ใหม่ถูกไหมเออ ทีนี้ไอก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันเยอะๆนะ นะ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  ก็ไอได้เริ่มมีที่อัดวิดีโอแล้ว ซึ่งเป็นโมพรีเซนแบบไม่ต้องรูดคอม ดีเวล่ะ แต่เน็ตมันกะโหลกมากเลยเดี๋ยวไอให้ดู มันยังไม่มาเลยเนี่ยเห็นปะเห็นปะมันยังไม่มาเลย ข้อผิดพลาดประมาณสี่ครั้งแล้วเนี่ยห้าครั้งแล้วด้วย ก็ไปติดตามกันเยอะๆนะ มันชื่อว่า Medusa R G M ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ DjMadoza แล้วนะ มันจะมีวิดีโอหนึ่งมันจะชื่อว่าอะไรอะ มันจะเป็นเกี่ยวกับลายอะ มันจะเป็นวิดีโอชื่อ ไม่มีอะไรทำแล้วหรือไง เรา ก็แค่นั้นแหละ ไปติดตามด้วยนะ มันก็จะมีเรนโบว์แดชอยู่ด้วย อุตส่าห์เตือนแล้วนะ ว่ามีเรนอยู่ แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย